กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ Feetv อีกแล้วนะ ครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่ในเกมของ Mini World นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ Mini World ได้ทำการอัปเดตมานะครับผมเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นั่นเองนะครับผมตามรูปเลยนะครับผมรูปก็เปลี่ยนไปด้วยนะฮะโอเค ของอย่างแรกที่เราจะต้องเห็นก็คือมังกรนะครับผมมังกรแล้วก็ลิงนะครับผมลิงโอเคนะครับผมเพื่อไม่ให้ไม่ให้การเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวให้น้องๆดูนะครับว่าของใหม่มันมีอะไรกันบ้างนะครับผมน้องๆอาจจะเคยดูกันแล้วไม่ อาจจะเคยดูกันแล้วแบบของคนแบบที่มียอด Subscribe เยอะนะครับผมอ่าบางคนก็อาจจะยังไม่ได้ดูนะครับผมก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับผมโอเคสำหรับใครที่อยากเล่นกับผมนะครับผมก็สามารถ แอด ไอ ดี ของผมได้นะครับผมตามข้างบนนี้นั่นเลยนั่นเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมเมื่อกี้มันหลุดนะครับผมโอเคตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะสร้างโลกใหม่แล้วก็ โหมดสวรรค์ โหมดอะไรนะผมไม่ผมผมไม่รู้อ่ะมันสร้างยังไงวะ ผมจะเอาแบบ โหมดสวรรค์เออเอาโหมดสวรรค์แล้วกันเพราะว่าเราจะรีวิวนั่นเองนะครับผม แล้วก็แบบนี้เขาอัปเดตมามี ป่าดงดิบด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมโอเคเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ย โอ้ยงงไปหมด โอเคนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะขอไปหา อะไรนะไปหาป่าดงดิบก่อนนะครับผม น่าจะอยู่แถวๆไหนอ่ะคือผมไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะลองหาดู นี่ โอ้โหมันหายากเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะครับผมตอนนี้ผมได้ทำการหาเจอแล้วนะครับผมป่าดงดิบผมผมหานานมากกว่าจะเจอนะครับผมโอเค อย่างแรกที่เราจะสังเกตดูนะครับผมต้นไม้จะเป็นต้นสูงแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเถาวัลย์แล้วก็จะมี อันนี้เขาเรียกว่าหนามต้นไม้ที่มีหนามนะครับถ้าเราเดินเข้าไปมันจะสโลว์แล้วก็จะบาดเจ็บด้วยนะครับผมถ้าเราเป็นโหมด ผมจะลองเปลี่ยนโหมดด้วยนะครับผม เนี่ยผมว่าผมเดินไปเนี่ยมันจะเจ็บนะครับผมดูเลือดผมเพราะว่ามันจะ มันจะเป็นมันเป็นหนามนะครับผมโอเค แล้วก็มันจะมีมอสนะครับผมมอสแล้วถ้าเราอ๋อผมลืมไปผมกดโหมดสวรรค์นะครับผมแล้วก็มันจะมีอันนั้นอะตัวแม่มดนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามียังไง หมาป่ามาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยเมื่อกี้ผมเจอแม่มดนะรู้สึก มันบินได้นะแม่มดน่ะ ต้องหาดีๆอ๋ออย่างหนึ่งแล้วก็มันจะมี ต้นกล้วยนั่นเองนะครับผมมันมีต้นกล้วยดูดิถ้ามันสมมติเราเดี๋ยวเราจะผมเปลี่ยนโหมดก่อนนะ ลองต้อง รอมันตัวก่อนนะผมจะเอาอันนี้มาแล้วก็เราไปให้ลิงได้นะผมให้เพื่อให้ลิงมันเป็น สัตว์ของเรานั่นเองนะครับผมเพื่อมันจะเป็นกระเป๋าให้เรานั่นเลย ให้เราแบบเดินทางได้สะดวกนั่นเองนะครับผมแล้วก็มันจะมีเสือดาวด้วยต้องระวังให้ดีนะครับผมไม่ว่ามันจะมีอะไรวะเนี่ยมันจะเป็น จะเป็นอะไรวะมันจะเป็นแบบเหมือนเหมือนเหมือนอะไรนะ เหมือนมะพร้าวอ่ะเอ้ยนั่นนึกว่าแม่มดเมื่อกี้ตกใจหมดแต่ถ้าแม่มดเราต้องหนีนะครับผม โอเค ก็จะมีกล้วยผมก็จะต้องมีหิ่งห้อยวะหิ่งห้อยอันเดิมนะครับผมเอ้ย ของผมเผลอไปเหยียบอันเนี้ยเฮ้ยมันตามผมอ่ะขอนี้ก่อนขอนี้ก่อนผมขอไปเข้า ในนั้นก่อนอุ้ยกระตุกจังอ่ะ ผมขอว่ายน้ำไปก่อนนะครับ โอเคนะครับผม ผมขอหาเสือดาวก่อนนะครับ อันนี้นวลแม่มดตกใจหมด เราจะหาลิงด้วยนะครับผม ลิงมันสามารถขโมยของเราด้วย ผมขอเอากล้วยก่อน อ๋อเนี่ย ตกใจหมด เราต้องรอมันโตด้วยนะครับผม ต้นกล้วยเนี่ยผมจะเก็บเกี่ยวได้นะ อุ้ย ผมไปเผลอเหยียบหนามอีกแล้ว แม่มดอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ย หนามเยอะนะ ต้องระวังให้ดีนะครับ ผมยังไม่เจอแม่มดเลยอ่ะ ป่ามันใหญ่มากเลยนะครับผมต้น แม่มดอยู่ไหนวะ เสือดาวก็ไม่เจอ ลิงก็ไม่เจอ อะไรวะเนี่ย โอเคนะครับผม ก่อนที่ผมจะไปหาพวกมันผมขอรีวิวอะไรสักอย่างก่อนนะครับผม แล้วก็อันที่มันอัปเดตมามันจะมีตามนี้นะครับผม จะมีเรียกว่าอะไรผลไม้อาร์เบอร์นะครับผม แล้วก็ต้นไม้นะครับมันใหญ่ๆ แล้วก็ต้นกล้วย แล้วก็พุ่ม ก็มอสนะครับผม แล้วก็กล้วยอันนี้นะครับ กล้วย โอเค ตามนี้ แล้วก็อันนี้มันจะมีเหมือนเดิมนะครับผม เครื่องมือ เรามาดูเครื่องมือกันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับผม นี่ดูดูเลยนะครับผม นี่มันจะมีกระทากระทาไม้เฉยๆ แล้วก็กระทากระทาอะไรวะเนี่ย กระทาไม้ธรรมดาเนี่ย กระทาไม้เท้านะครับผม อันนี้กระทา สายฟ้า กระทาฮิว เอยพิษ แล้วก็ฮิว แล้วก็ ปีกนะครับผม ปีกนี้เราสามารถ สามารถอะไรวะ อันนั้นอะ ไปฆ่ามังกรได้นะครับผม แล้วก็กระทานี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ถ้ากดคลิกขวาก็มันจะปล่อยพลังลงไปนะครับ ถ้าถ้าตัวไฟก็จะเป็นไฟนะครับผม ก็มันจะไหม้ เฮ้ย เฮ้ย ทุกวันทุกวัน <laughs> โอเค แล้วก็อันนี้คาถาสายฟ้านะครับผม แล้วจะมีสายฟ้าออก นี่ไงลิงลิงอยู่นั่น ลิงอยู่ไหน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะไปหาลิงแป๊บนึงนะครับผม โอเค ถ้าเราให้กล้วยลิงอ่ะ มันจะเป็นเพื่อนเรานะครับ ดูนะ ถ้าเราให้เยอะๆอ่ะ ดู มันจะให้กระเป๋าให้เรานะครับผม แล้วก็เรากด ที่ลิง แล้วก็เราสามารถเก็บ ให้ลิงได้ครับผม แล้วก็ลิงจะตามเรามันเองครับผม มานี่ไอ้จ๋อ มานี่ไอ้ลิง ดูนะมันจะตามเราเปล่า เอามาไม่ตามวะเนี่ย เฮ้ย มานี่ ประเภทวัสดุ การ ไม่เป็นไรนะครับผม ช่างมันนะครับผม มันหิวกล้วย ตามมาตามมา อ๋อ ช่างมันแล้วกันนะครับผม มันไม่ตาม อันนี้คือคาถาฮิวนะครับผม ถ้าเราเจ็บอยู่แล้วก็สามารถตีตัวนี้แล้วก็เราจะติดสถานะฮิวนั่นเองนะครับผม โอเค มาดูของอย่างอื่นกันบ้างนะครับผม แล้วก็จะมี บูมเมอแรงนั่นเองนะครับผม ถ้าเราปาแล้วมันจะกลับมาที่เดิมที่นะเราเราลองกดปาดู กดคลิกขวาเหมือนเดิมนะครับผม นี่เอ้า มันติดต้นไม้ <laughs> เราเรา เราต้องอยู่บนที่สูงนะครับผม ไม่เกี่ยวบนที่สูงเราต้องอยู่บนที่โล่งๆนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สูงแล้วนะครับเราขอปาดูดิ ดูดิ ดูดิครับ ดูครับ มันจะวนกลับมาหาเรานั่นเอง มันสามารถทำ damage ได้ด้วยนะ อือหือโคตรเท่ เฮ้ย มันเป็นไหนของมันวะน่ะ นกเหรอ โอเคนะครับผม ปีก ปีกก็ กด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอเป็น โหมดอันนี้ก่อน ก็สามารถใส่ปีก ตรงนี้ได้นะครับ โอเค ลองโดดดู นี่ นี่ครับผม สามารถแบบ บินได้อย่างอิสระเลยนะครับผม มันก็จะช่วยแบบเรานิดนึงนะฮะ ถึงไม่ค่อยเยอะมาก แต่ว่ามันก็สามารถบินได้ โอเคนะครับผม นี่เดี๋ยวผมขอหยุดตรงนี้ก่อน ปราสาทเออ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนโหมดนี้สวรรค์ก่อนนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือแบบมันจะเป็นอะไรอ่ะ มันจะเป็นแท่นบูชานะครับผม แท่นบูชาของ โบราณสถานนะครับ นี่จะมีปีศาจนะครับผม ยังไม่เจอเสือดาวเลยนะครับผม เดี๋ยวไว้ผมหาเสือดาวให้ เดี๋ยวผมขอรีวิวอันนี้ก่อนนะครับผม อันนี้คือสถานที่ที่เราจะหาชิ้นส่วน ชิ้นส่วนปีกนั่นเองนะครับผม โอเค เราต้องหา เราต้อง เราต้องหาเพชรใส่ที่หัวมันนั่นเองนะครับผม เราต้องหาดีๆนะครับ มันจะมีรอบๆ อันนี้ อันนี้อยู่นะครับผม ไม่ก็ไม่มีนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผมก็มารีวิววันนี้แหละ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะหาดูนะ รู้สึกว่ามันแหลกๆ น้อยผมรู้สึกว่ามันบินนะ โอเคนะผม ผมไม่อยากหานะครับผม อันจริงๆมันต้องหานะครับผม เพชรมันจะอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึง อันนี้มันจะมี นี่ไง เป็นขัว แล้วก็มีแท่นบูชา นี่คือแบบเหมือนมันเหมือนกาชาปองนั่นเองนะครับผม โอเค แล้วก็นี่จะมี ที่นอนนะครับผม ที่นอน ที่นอนของเสือดาวนั่นเอง ถ้าเราฆ่าเสือดาว เราจะ drop อะไรวะ หนังของเสือดาวมา แล้วก็เราก็มาทำมาคราฟกับขนขนแกะอีกสองอัน แล้วก็เราจะได้ที่นอนนะครับผม นี่มาเนี่ย แต่ว่าเรายังนอนไม่ได้ เพราะว่ามันยังเป็นกลางวันนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอหาเพชรก่อนอยู่ไหนนะ นี่ไง นี่ไง เพชรอยู่นี่ เดี๋ยวผมก็จะลองจะไปใส่ข้างบนนี้ดูนะครับผม นี่เราใส่แล้ว เราใส่แล้ว ฝนก็จะตกนะครับผม แล้วก็โบราณสถานข้าง ข้าง ข้างหน้าเราก็จะสร้างขึ้น นั่นเองนะครับผม โอ้โห ดูดิ จะสร้างขึ้นเลยอะ ดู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 มันสร้างแล้ว มันสร้างแล้ว แหลกนิดนึงนะครับผม รู้สึกว่ามันแหลกมากๆเลยอะ เดี๋ยวผมขอตั้งค่าก่อนว่ามันแหลกอะไรของมันวะ โอเคนะครับผม มา ผมก็จะไปที่ปราสาทดูนั่นเองนะครับผม ดูดิ โอ้โห โคตรใหญ่เลยอะครับน้องๆ น้องๆก็สามารถแบบถ้าน้องๆไม่อยากเข้าปราสาทก่อน แล้วก็น้องๆก็สามารถฟาร์มของเรื่อยๆแถวนี้ก่อนก็ได้นะครับผม สามารถทุบหินเพราะว่าหินมันสวยๆมากเลยนะตรงนี้ โอเคนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าในปราสาทนี้แล้วคือเราต้องต้องเตรียมปืนนะหน่อย ปืนกระทามันแบบไม่สามารถแบบมันสามารถฆ่าได้นั่นแหละ แต่ว่ามันนานนะครับผม เดี๋ยวผมขอเอาปืนก่อนนะ ปืนอยู่ไหนครับ อยู่นี่ ต้องเอาปืนก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาปืนในนี่เลยฆ่ามัน ผมเอากระสุนเยอะๆเลยนะครับ ผจญภัยนั่นเองนะครับผมนี่ผมยังไม่ใส่ชุดเกราะเลยว่ะเดี๋ยวผมขอใส่ชุดเกราะก่อนละกันเพราะว่า มันโหดเกินนะครับน้องๆ ไหนว่าชุดเกราะอยู่ไหน <laughs> ผมหาไม่เจอแล้ว นี่คือสัตว์ใหม่นะครับผมลิงเสือดาวแล้วก็แม่มดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวด้วยนะแม่มดเนี่ย ผมขอใส่เชือกเกราะก่อนไม่ต้องใส่ละผมว่าขี้เกียจใส่เออสู้แบบนี้เลยแล้วกัน ไปไหนมันมันอยู่ไหนโอ้นู่นนู่นไงเห็นว่าโอ้โหดูดิโคตรสวยเนี่ยผมไม่อยากฆ่ามันเลยมันดูมันสวยเกินไม่เป็นไรนะครับผมผมจะฆ่ามันเลยนะครับผมเหยียบอะไรวะ เฮ้ย โอ้มอส ยังมีอีกเหรอวะตรงเนี้ย ยิงมาเลยนะครับผมไม่อยากเสียเวลานะครับผมยิง ยิงลุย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 มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยถึกมากนะครับผมตัวนี้มันจะบอๆนิดหน่อย ยิงยิง <laughs> มันสู้เราไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ที่สูงนั่นเองนะครับผม ผมขอลงไปแล้วกันเพราะเราผมมีปีกอยู่ ยิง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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเอ้ยผมลืมว่ามีลาวาด้วยชิบหายละ มึงอย่าเสือกได้ไหมมึงตกลาวาไปเลย ระวังมันพ่นพิษด้วยนะครับน้องๆโดนพ่นพิษใส่ เราต้องอุ้ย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  เออ เออ no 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 <laughs> ผมตายก็ผมไปอยู่ที่อื่นนะผมจะหา ยากเลยนะเนี่ยผมจะหาผมไม่หาแล้วช่างมันแล้วกันถ้าเราตีมังกรเสร็จเราก็จะได้อันนี้นะครับผม ได้อะไรวะนี่เราจะได้ขนนกนั่นเองนะครับผมได้ได้อันนี้แล้วก็เราสามารถคราฟเป็น ปีกเมื่อกี้นะครับผมปีกอันนี้โอเค ผมก็จะเอาที่นอนที่นอนอยู่ไหน ที่นอนที่นอน เฟอร์นิเจอร์เราเกิดเฟอร์นิเจอร์นี่นี่ไงนี่ไงจะเอาของเสือดาวด้วยนะ สามารถนอนได้เลยนั่นเอง โอเคครับตอนนี้ก็ยังไม่สว่างเพราะว่ามันฝนตกอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมขอใช้ ใช้อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพลุพลุพลุอยู่ไหนวะ โอ้ผมชอบหาไม่เจอเกมนี้มันของมันเยอะเกินอ่ะผมก็ถือว่า น้องๆอาจจะชอบเล่นนะครับผม ไหนอ่ะของมันต้องกดเครื่องมือวะ เอาเนี่ยเนี่ย โปรยฝน เอ้า ต้องกดข้างเดียว อ่า โอเคนะครับผมนี่คือหน้าตาของแม่มดนะครับเดี๋ยวผมจะลองปล่อยดูนะครับผมนี่หน้าตาของแม่มดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เสือดาว เสือดาวนะครับผม แม่มดมันสามารถหายตัวได้ นี่จะมีกระทาด้วยแล้วถ้าเราตีมันนะเราจะมันจะ drop อะไรวะกระดูกอันนี้นะครับผมกระดูกกระดูกอันนี้เราสามารถสร้างบูมแมลงได้นั่นเองนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่า น้องๆจะรู้แล้วล่ะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายถ้าใครเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์เลยอ่ะกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปได้เองสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายยูฮู